เปิดโลกออนไลน์ ตอนที่ 1 ผลไม้สำหรับผู้ป่วยเบาหวาน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เปิดโลกออนไลน์จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับผลไม้สำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานกันนะคะ ผลไม้สำหรับคนเป็นเบาหวานมีอะไรบ้าง แค่เลือกกินในปริมาณที่เหมาะสม ก็สามารถอิ่มอร่อย พร้อมประโยชน์แบบไม่ต้องกลัวน้ำตาลขึ้นค่ะ การเลือกทานอาหารถือเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ที่ผู้ป่วยโรคเบาหวานต้องทำอย่างเคร่งครัด เพราะถ้าหากเผลอรับประทานอาหารที่มีน้ำตาลสูงเข้าไป ก็จะยิ่งส่งผลร้ายกับโรคเบาหวานที่เป็นอยู่ค่ะ ซึ่งก็มีผู้ป่วยเบาหวานจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ ที่หลีกเลี่ยงการรับประทานแป้งกับน้ำตาล และหันมารับประทานผลไม้กันมากขึ้น เพราะเชื่อกันว่าผลไม้นั้นมีประโยชน์ต่อสุขภาพ และมีน้ำตาลไม่สูง แต่นั่นก็ไม่ถูกต้องเสียทั้งหมดนะคะ เพราะจริงๆแล้ว ผลไม้บางชนิดก็มีน้ำตาลสูง จนควรหลีกเลี่ยงเลยเชียวล่ะค่ะ แต่ว่าจะมีผลไม้ชนิดไหนบ้างนั้น ที่ผู้ป่วยโรคเบาหวานไม่ควรรับประทาน หรือรับประทานได้ แต่ควรจำกัดปริมาณ เรามาชมกันเลยค่ะ ผลไม้ที่ผู้ป่วยเบาหวานไม่ควรรับประทาน ผลไม้ที่ผู้ป่วยเบาหวานไม่ควรรับประทาน ก็คือผลไม้ในกลุ่มที่มีน้ำตาลสูง ได้แก่ ทุเรียน ขนุน น้อยหน่า มะขามหวาน ละมุด มะม่วงสุก ลำไย นอกจากนี้ยังควรหลีกเลี่ยงผลไม้แปรรูปทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นผลไม้อบแห้ง ผลไม้เชื่อม ผลไม้กวน และผลไม้กระป๋อง เช่น กล้วยตาก ลูกเกด ลูกพลับ ลูกพรุน อินทผลัมตากแห้ง เพราะผลไม้เหล่านี้มีการใช้น้ำตาลเป็นจำนวนมากในการแปรรูปค่ะ ต่อไปเป็นผลไม้ที่ผู้ป่วยเบาหวาน รับประทานได้ แต่ควรจำกัดปริมาณนะคะ ผลไม้ในกลุ่มนี้เป็นผลไม้ในกลุ่มที่มีปริมาณน้ำตาลค่อนข้างสูง แต่ผู้ป่วยเบาหวานก็ยังสามารถรับประทานได้ เพียงแต่ต้องจำกัดปริมาณการรับประทานต่อวันค่ะ เช่น ลองกอง และองุ่น รับประทานได้ไม่เกินมื้อละ 5-8 ผล ส้ม ชมพู่ และกล้วย รับประทานได้ไม่เกินมื้อละ 1-2 ผล มะม่วงดิบ ฝรั่ง รับประทานได้ไม่เกินมื้อละครึ่งผลค่ะ มะละกอ สับปะรด และแตงโม รับประทานได้ไม่เกินมื้อละ 6-8 ชิ้นต่อคำนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นผลไม้ที่ผู้ป่วยเบาหวาน รับประทานได้และควรรับประทานค่ะ ผลไม้ที่ผู้ป่วยสามารถรับประทานได้ และควรรับประทานอย่างยิ่ง ก็คือผลไม้ในกลุ่มที่มีรสชาติไม่หวานมาก และมีไฟเบอร์สูง เพราะไฟเบอร์ที่ได้จากผลไม้จะไปช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลของร่างกาย ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดไม่สูง อีกทั้งบรรดาไฟเบอร์ในผลไม้เหล่านี้จึงช่วยให้อิ่มไวอีกด้วย ซึ่งผลไม้ที่ผู้ป่วยสามารถรับประทานได้มีดังนี้ค่ะ แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลเป็นผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูงมาก อีกทั้งยังเป็นผลไม้ที่รสชาติไม่หวานจนเกินไป แถมคุณประโยชน์ในแอปเปิลก็ยังมีอีกมากมาย ไม่ว่าจะช่วยในการลดน้ำหนัก เสริมสร้างสุขภาพหัวใจ ขณะที่ไฟเบอร์ในแอปเปิลก็ยังช่วยชะลอการดูดซึมของน้ำตาลในเลือดได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งถ้าอยากให้ดีกับสุขภาพของผู้ป่วยเบาหวานมากขึ้น ก็ควรเลือกรับประทานแอปเปิลเขียว เพราะแอปเปิลเขียวจะมีปริมาณน้ำตาลน้อยกว่าแอปเปิลสีอื่นๆค่ะ แก้วมังกร ถือเป็นมิตรรักผู้ป่วยเบาหวานเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะแก้วมังกรก็เป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่มีไฟเบอร์สูง อีกทั้งยังอุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ นอกจากนี้งานวิจัยของมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ยังพบด้วยว่า เมือกของแก้วมังกรมีคุณสมบัติในการดูดซึมน้ำตาลที่อยู่ในเลือดทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลง แต่ก็ระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะถ้ารับประทานมากเกินไป อาจจะทำให้น้ำตาลในเลือดต่ำจนเป็นอันตรายได้ค่ะ มะเฟือง แม้ว่ามะเฟืองจะเป็นผลไม้ที่ไม่เหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคไต แต่สำหรับผู้ป่วยเบาหวาน มะเฟืองเป็นผลไม้อีกชนิดที่สามารถรับประทานได้ค่ะ เพราะมะเฟืองมีไฟเบอร์สูง และมีค่าดัชนีน้ำตาลไม่สูงมากนัก เหมาะสำหรับคนที่ต้องการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด แต่ทั้งนี้ก็ควรรับประทานแต่พอดี เพราะรับประทานมากไปอาจส่งผลกระทบไปถึงไตค่ะ ทั้งนี้ผู้ป่วยเบาหวานก็ยังสามารถดื่มน้ำผลไม้ได้ แต่ก็ไม่ควรเกินวันละ 600 มิลลิกรัมต่อวัน อย่าไม่ควรรับประทานบ่อยเกินไป เนื่องจากน้ำผลไม้ที่วางขายอยู่ตามท้องตลาด มีปริมาณน้ำตาลสูง อีกทั้งยังมีไฟเบอร์น้อย ทำให้ร่างกายดูดซึมน้ำตาลในผลไม้ไปใช้ได้เร็วกว่า ทำให้โอกาสที่จะเกิดภาวะน้ำตาลในเลือดสูงเกิดขึ้นได้ง่ายกว่า ฉะนั้นทางที่ดีนะคะ ควรรับประทานผลไม้สดดีกว่าค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับผลไม้ผู้ป่วยโรคเบาหวาน พอทราบกันไปแล้วบ้างนะคะว่าผลไม้ชนิดใดบ้างที่ควรลดละเลิกเพื่อป้องกันไม่ให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูง จากนี้ไปก็คงจะเลือกรับประทานได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมกันมากขึ้นนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ คลิปหน้าเปิดโลกออนไลน์จะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามกันค่ะ สำหรับในวันนี้ สวัสดีค่ะ